สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องมอมวอลเล่คลิปนี้ก็มาติดตามข่าวสารของรายการแข่งขันของทีมหญิงของเรานะครับ ก็คือรายการชิงแชมป์เอเชียกันบ้างครับ ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ สองถึงสิบ กันยายนที่จะถึงนี้นะครับ และล่าสุดก็ได้มีการจับฉลากกันเรียบร้อยแล้วครับ กลุ่ม เอ ประกอบไปด้วยไทย ออสเตรเลีย มองโกเลีย กลุ่ม บี ญี่ปุ่น อิหร่าน อินเดีย กลุ่ม ซี เกาหลี ไต้หวัน เวียดนาม อุซเบกิสถาน และกลุ่ม ดี จีน คาซัคสถาน ฮ่องกง และฟิลิปปินส์ครับ ก็ต้องขอเอาใจช่วยให้กับสาวไทยนะครับ ต้องบอกเลยว่าปีนี้รายการแข่งขันค่อนข้างที่จะแน่นจริงๆครับ หลังจากจบ วี เอ็น แอล รายการระดับโลกก็ต่อด้วยรายการชิงแชมป์เอเชียนะครับ มีเวลาพักแค่ประมาณเดือนกว่าๆ ก็ต้องมาลุยชิงแชมป์เอเชียต่อเลยครับ แฟนๆวอลเลย์บอลก็รอเชียร์กันได้เลยนะครับ ปีนี้จุใจกันแน่นอน